ตื่นแต่เช้าเพื่อเดินทางจากพระรามเก้าด้วยรถไฟใต้ดิน ไปขายของที่สวนลุม ก็แวะทักทายลอสันเขาซะหน่อย พอดีเหลือบไปเห็นกาโต้ก็กาโต้อีกหน่อย ได้ของกินแล้วก็เดินลงบันไดไป มีวิธีซื้อตั๋วอยู่สองวิธีก็คือหยอดตู้กับบอกคนขาย บอกคนขายดีที่สุดได้มาสองเหรียญเอามาปิ๊บเข้านะครับ ไม่ต้องหยอดปิ๊บเข้าไปนะ แล้วก็เดินไป เพื่อที่จะลงบันไดเลื่อน เราก็ลงบันไดเลื่อน ก็หาฝั่งให้ถูกนะว่าเราอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ดูกันไปว่าเออเราไปทางไหน แล้วฝั่งตรงข้ามรถมาพอดีเห็นไหมคนเขาออกกันมา ของเรารออีกสามนาที รอไป โอ้โหยืนให้ถูกที่นะ ไม่ถูกที่เดี๋ยวเขาชนแล้วนะ พอรถไฟมาก็ขึ้นไป ไปอยู่มุมที่ดีที่สุดไว้ก่อน ไม่มีที่นั่งหรอกนะ ยืนไป พอถึงสถานีเราก็เตรียมตัวลง ต้องเตรียมตัวก่อนถึงสถานีนะ เพราะเดี๋ยวคนเยอะเขาอาจจะดันเราได้ ลงมาก็หาทางขึ้นให้ถูกนะ เพราะทางขึ้นของสถานีสวนลุมเนี่ย ยาวมาก เราต้องไปชั้นบนสุดนะ เสร็จแล้วก็เอาเหรียญไปอ่ะหยอดลงรู แล้วรีบเดินออกนะ ถ้ามีของก็ถือให้สูงสูงรีบเดินออกมา ไม่งั้นมันหนีบเราแน่ๆ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาจากประตูสามข้ามถนนมาดูด้วยล่ะ ว่าไฟเขียวให้คนข้าม เดินข้ามมาก็เข้ามาในสวนลุมและ เดินผ่านร้านต่างๆก็แวะดูเขาซะหน่อย เขามีอะไรกัน แล้วก็เดินไปยังที่ที่เราขาย ของกระทรวงเกษตรนะ หน่วยงานของสปก.เราตั้งร้านอยู่ในนั้นแหละ แหมของข้างทางนะมันช่างน่าสนใจจริงๆ แต่ไม่มีเวลาและต้องรีบไปเพราะว่าต้องเปิดร้านก่อนสิบโมง แต่ซ้ายขวาเนี่ยมันช่างยั่วเงินในกระเป๋าเสียจริงๆ แต่ก็ต้องอดใจไว้ วันนี้ยังอีกยาวไกล เพราะมีสองงาน จากที่นี่แล้วก็ต้องไปเมืองทองธานีอีกครั้งหนึ่ง เดินมาอีกสักพักหนึ่ง เฮ้อ ถึงเสียทีละออฟาร์ม ที่สปก.เหนื่อยจริงๆ ละออฟาร์ม